สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับน้องมะปางนะคะ วันนี้น้องมะปางมาทำไฮฟูที่พัสมนคลินิกนะคะ อันนี้นะคะ
อันนี้นะคะก็วันนี้คุณมะปางนะคะก็เลือกเป็นไฮฟูกรอบหน้านะคะแล้วก็ เป็นไฮฟูเหนียงนะคะคุณมะปางก็ได้มีการทำไปแล้วนะคะหนึ่งครั้งอันนี้ก็ได้มีการแบบว่ามาทำซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะเดี๋ยวให้ดูรูปตอนแรกก่อนเลยว่านางเป็นยังไงนะคะก็คือแบบบานไม่ไหวกระดงกระดังกระดังตังใจนะคะก็บานนะคะแล้วก็ได้มีการเอาไปฉีด โบท็อกซ์ด้วยนะคะแล้วก็หลักๆเลยก็ทำไฮฟูนะคะตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง อัลตราฟอร์เมอร์ทีนะคะตัวนี้จะเข้าไปยกกระชับนะคะเป็นเครื่องพลังงานอัลตราซาวน์นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ตัวไฮฟูนะคะ ก็จะเหมาะกับคนที่มีแก้มนะคะ แก้มเยอะเหนียงเยอะนะคะ ต้องการจะสลายไขมันนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ช่วยยกกระชับใบหน้าด้วยนะคะ
เป็นนวัตกรรมนะคะก็ยกกระชับผิวหน้านะคะกระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวหนังนะคะคืนความอ่อนโยนให้กับวัยนะคะแล้วก็ลดริ้วรอยนะคะสลายไขมันนะคะแล้วก็กระชับสัดส่วนได้ด้วยนะคะปลอดภัยสูงค่ะไม่อันตรายค่ะ
ใช่แล้วค่ะ คุณหมอคะไฮฟูนี่ต้องทำกี่ครั้งอะคะ
ส่วนใหญ่ทำครั้งหนึ่งนะคะ จะอยู่ได้ประมาณ 6-8 เดือนเนาะควรจะมาซ้ำปีละ 1-2 ครั้งนะคะ
อ๋อ
ยกเว้นว่าอยากได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นก็สามารถมาทำแบบน้องมาปางได้เนาะก็คือทำหนึ่งครั้งแล้วอีก1 เดือนก็มาซ้ำหนึ่งครั้ง
มาซ้ำ
อันนี้ก็ยิงไปแล้วประมาณ104ช็อตนะคะเจ็บ
ใช่
อันนี้นะคะจะเป็นเครื่องของเรานะคะ
ไหมคะคุณมะปราง
ของเราจะเป็นรุ่น Ultra Former T เลยนะคะ
ค่ะตัวนี้นะคะก็ ใครนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องใบหน้านะคะหย่อนคล้อยแก้มห้อยแก้มแบบไม่กระชับนะคะแล้วก็ คิ้วตกหนังตาตกอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถยิงได้นะคะแล้วก็เหนียงไขมันเยอะหน้าใหญ่แบบมาน้องมะปรางแบบนี้นะคะเอาให้ดูอีกรอบหนึ่งย้ำอีกรอบนะคะว่าหน้าใหญ่ หน้า
อันนี้คือน้องมะปางนะคะ ค่อนข้างที่จะมีแก้มเยอะนะคะ
ใช่ ตรงนี้ก็จะห้อยนิดนึง
แฟตเยอะนะ
ใช
นะคะ
คะ
่
วันนี้ก็มายิงไฮฟูกริบ
แล้วก็ไปดูหน้าจริงนะปัจจุบันตอนนี้ก็คือแบบอ่ะ
กริบ
น้องมะปางหันหน้าตรงหน่อยนะคะ
เป็นไงกรอบหน้าชัดมากชัดเวอร์ ชัดจึ้งตึงใจมากนะคะเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะคะตัวนี้ไม่เจ็บนะคะก่อนทำก็จะแปะยาชาให้อันนี้น้องมะปรางไม่ได้แปะยาชานะคะเจ็บไหมคะไม่ได้แปะยาชาเลย ไม่เจ็บเลยนะคะแต่จิกฟันนะคะ ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะก็มีกิจกรรมนะคะร่วมเล่นเกมนะคะของทางพัสมนคลินิกเรานะคะในช่วงปีใหม่นะคะเพื่อนๆคนไหนนะคะหรือน้องมะปรางนะคะได้มีการไปเที่ยวช่วงปีใหม่นะคะก็มาคอมเมนต์ใต้โพสต์นะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ที่ทางคลินิกนะคะในเพจนะคะ โพสต์ไว้นะคะกิจกรรมของใครนะคะได้ถูกเลือกนะคะก็จะมีรางวัลแจกให้มูลค่าถึง 122,940 บาทเลยนะคะ
2,940
ทั้งหมด
รวมทั้งหมด 20 รางวัลเลยเอ้ย24 รางวัลนะคะ
24 รางวัลค่ะ
ค่ะกติการ่วมสนุกของเรานะก็คือให้
โพสต์รูป
เพื่อนๆนะคะ ไปโพสต์รูปในช่วงปีใหม่ของตัวเองนะคะ จะเป็นรูปที่กำลังทำงานหรือไปเที่ยวอยู่บ้านเฉยๆหรือว่าอะไรก็ได้ไป
ได้อย่าลืมแท็กเพื่อนด้วยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็แชร์กิจกรรมไปหน้าเฟซเปิดสาธารณะนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าถ้าเกิดถ่ายคู่กับเพื่อนก็แท็กเพื่อนในรูปด้วยนะ
ใช่แล้วก็รางวัล24 รางวัลถ้าไม่โดนก็ให้มันรู้ไปบ้างแหละมีรางวัลเยอะมากนะคะ
ค่ะ
ฝากแล้วก็ขอตัวไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูใหม่นะคะเจ็บไหมคะคุณมะปาง
ไม่เจ็บเลยเนาะค่ะถ้ายังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะ
ค่ะ
ติดตามได้ทางเพจทางไลน์นะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ วันนี้ต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ